สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนค่ะ สงสัยพ่อบ้านมากรีดยางกรีดยางจริงๆค่ะทุกคน กรีดยางตอนตอนสายแท้ตอนนี้ก็คือหกโมงกว่าเลยนะคะ อันนี้คือฝนรินทั้งคืนนะคะ แต่ว่าต้นยางไม่เปียกเลยค่ะทุกคน โอ้โห อยู่ที่สวนใหญ่ของสาวผู้ไทยก็น่าจะไม่เปียกเหมือนกันนะคะ ขนาดนี้แบบแทบไม่มีใบเลยนี่ค่ะ ใบเพิ่งเริ่มงอกใหม่ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าไม่เปียกเลยค่ะทุกคน ถ้าที่สวนใหญ่โอ้ใบทึบแล้ว คงจะลงไม่ลงต้นเลยซะด้วยซ้ำละมั้งคะทุกคนค่ะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่งกรีดไปนะคะ ถ้าฝนมาแรงนี่ก็คือจบเลยนะคะเนี่ย พ่อบ้านใจเย็นมากเลยนะคะทุกคนค่ะ เห็นยางเป็นอย่างเงี้ย ไม่ออกอย่างเงี้ย แกกรีดจนแบบเต็มถ้วยเลยนะคะ แต่ละงวดที่ขายก็หนึ่งร้อยต้นก็จะได้ประมาณหนึ่งกระสอบนะคะ ได้เงินประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยางค่อนข้างจะราคาดีหน่อยนะคะ ก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ แล้วแต่ช่วงเนาะ แต่ก็ถือว่าราคาดีกว่าทุกๆปีค่ะ ในสวนของสาวผู้ไทยนะคะ ปลูกหลายอย่างนะคะทุกคนค่ะ อันนี้อ่ะสาวสาวผู้ไทยไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าภาษาบ้านสาวผู้ไทยเรียกยอดคอนแคนค่ะทุกคน ก็คือจะกินตรงยอดมันนี่แหละค่ะ ก็คือลิดเอาใบออกมันก็จะมียอด อ่า ข้างในค่ะ หรือไม่ก็ดอกมัน โอ้อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยก็เคย อ่า เคยเพาะปลูกขายด้วยนะคะ หมายถึงว่า อ่า ชำ ชำยอดมันขายเนาะ ปลูกดีนะคะ ปลูกง่ายมาก ติดทน แล้วก็เวลาที่ ที่เขาติดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะแบบ อ่า ไหลออกไปตามราก มันก็จะงอกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ หมายถึงว่าเราปลูกทีเดียวเนี่ย เขาก็สามารถแพร่ขยายได้เองเลยนะคะ อันนี้เป็น เป็นพืชที่ ที่ทนแล้งนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า อ่า ที่บ้านของสาวผู้ไทยนี่ก็คือแล้งมากนะ แทบไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือเราจะรดแค่ตอนที่เราไปปลูกใหม่ๆเนาะ แล้วเราก็ อ่า ไม่ได้ปลูก ไม่ ไม่ได้ไปรดอีกค่ะ ก็คือจะเอาแบบนี้นะคะ หน่ออย่างเงี้ย ไปชำให้มัน ให้ ให้มันติด ให้มันมีราก แล้วเราก็เอามาฝังลงดินค่ะ อันนี้ก็คือขายดีมากนะคะ ดอกมันโลละสามร้อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าอร่อยมากนะคะ ดอกเนี่ยอยากให้เห็นจัง แต่ว่า อ่า ฝนยังไม่ค่อยตกดีนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมียอดเนาะ เดี๋ยวถ้า ถ้ามียอดเดี๋ยวสาวผู้ไทยมาถ่ายให้ ให้ดูนะคะ ว่ายอดเป็นยังไงเนาะ ที่ไหนเคยกินบ้างคะเนี่ย <laughs> ก็ยังมีไม่เยอะนะคะ เพิ่งเริ่มปลูก เมื่อไม่ ไม่ ไม่นานค่ะ ปลูกแซมใส่กับป่ายางค่ะทุกคน นี่ยางของของพ่อบ้าน <laughs> ก็ในสวนของสาวภูไทมีพืชหลายอย่างนะคะ ก็คือปลูกทุกอย่างที่กิน และก็ทั้งที่ไม่กินก็ปลูกค่ะทุกคน เพราะว่าบางอย่างที่ที่เราอาจจะไม่กินแต่ว่าบางอย่างเราก็อาจจะขายได้นะคะ <coughs> ฝนรินทั้งวันเลยค่ะทุกคนค่ะ <coughs> โอเคค่ะ วันนี้สาวภูไทก็พามาดูยางของพ่อบ้านนะคะ อันนี้คือพ่อบ้านไม่ได้ทายาเร่งนะคะ ก็คือจะพ่นเป็นปุ๋ยค่ะทุกคน เป็น เป็นยางปีแรกนะคะ ที่พ่อบ้าน อ่า เพิ่งเปิดกรีดนะคะ อันนี้ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นพวกโขดหินเป็น อ่า ดินอะไรอย่างเงี้ย มัน มันไม่ค่อยจะอยู่รอดค่ะทุกคน อย่างนั้นแหละค่ะ มันก็จะหักบ้าง อ่า ตายบ้างค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า <laughs> มันไม่สมบูรณ์เนาะ เวลามันออกมันก็ยังออกไม่เยอะนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยให้มันค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็พ่นปุ๋ยเป็นประจำนะคะ สำหรับสวนนี้เนาะ แต่ก็ถือว่าออกอยู่นะคะ ร้อยต้น อ้าว อะไรเนี่ย ว้าย โอ้ หยอกกับพี่แต่เช้า ร้อยต้นก็ได้หนึ่งกระสอบค่ะ ต่องวดเนาะ บางครั้งก็ได้หนึ่งกระสอบกว่า ก็เป็นเงินประมาณ สามพัน นะคะ อันนี้ก็เป็นรายได้ของพ่อบ้านนะคะ สาวภูไทก็แบ่งให้ อันนี้คือต้นที่มันไม่ออกนะคะ แต่ก็ดีที่เราไม่ได้ เราไม่ได้ใส่ยาเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสาว สาวภูไทจะไปสวนใหญ่ เดี๋ยวสาว เดี๋ยวสาวภูไทจะลอง ลองอ่า เปิดกรีดต้นที่มันหน้าตายดูนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยรักษาโรคหน้ายางตายแล้ว สาว สาว สาวภูไทจะ อ่า ถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามันรักษาได้จริงหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ